เต้นดิเกลเต้น
2 บาทนะคะ
<laughs> ทำได้หมดแล้วในเซเว่นอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเกลอยู่ในเซเว่นอีกแล้วนะคะ ทำไมมาเซเว่นบ่อย เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้เซเว่นนะคะ เอาอะไรคะลูก เอาดีสอเหรอ
เอาอันเดียว
ค่ะ ไปซื้อข้าวกัน ลูกจะกินข้าวเซเว่นไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ข้าวไก่เทริยากิเนาะ เอาไหนคะ ข้าวไก่เทอริยากิ ของชอบของโปรดของน้องเกลลี่ เอาหยิบมาเลยค่ะ โอเค เอาอะไรอีกคะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเหรอ ไปเอานมก่อน มาฝั่งนี้ก่อนค่ะ นม2กล่อง นมที่หนูกินอ่ะ น้องเกลได้ข้าวแล้วก็ได้นมมาแล้วนะคะ เอาแค่นี้ลูกเนาะ นมกับข้าวใช่ไหม
ใช่
ไป จ่ายตังค์ไปเว็บด้วย ไปเร็ว อย่าเพิ่งแกะสิให้เขาคิดตังค์ก่อน
ค่ะได้นี่เลยเจ้า
เต้นดิเกลเต้น
2 บาทนะคะ
<laughs> ทำได้หมดแล้วในเซเว่นอ่ะ เดี๋ยวน้องเกลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บาย